นี่นะครับ ทุกคนครับวันนี้คลื่นแรงนะครับ ที่ lifeguard นะครับเขาก็ได้มาปักธงแดงนะทุกคนนี่ครับ ปักกันไว้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ยังไม่มีนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมถ่ายนะครับ ยังไม่มีเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ น้ำเริ่มแรงขึ้นนะครับ ลมเริ่มแรงครับ น้ำก็เริ่มขึ้นนะครับ พี่ lifeguard ก็มาปักธงแดงนะครับ นู่นนะครับ เริ่มมาปักเมื่อก่อน เมื่อสักครู่นี้จะปักอยู่ข้างบนครับ แต่ตอนนี้นะครับ มาปักตรง ชายหาดแล้วนะครับ ปักเรียงมาแล้วนะครับ แล้วก็นู่นนะครับนู่นก็อีกคนหนึ่งนะครับกำลังปักอยู่นะครับกำลังเสียบอยู่นะครับ ธงแดงจากอยู่ข้างบนนะครับ ทุกคนไม่ทราบว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ ธงแดงอยู่ข้างบนนะครับ เอาลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ก็คือว่า ห้ามลงเลยนะครับ ห้ามนักท่องเที่ยวลงเลยนะครับ อันตรายนะครับคลื่นเริ่มแรงนะครับ ทุกคนสังเกตที่คลื่นนะครับ นี่นะครับคลื่นเริ่มแรงนะครับ ดูนี่อาจจะ เหมือนกับว่ามันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่จริง ๆ แล้ว คลื่นใต้ทะเลนะครับ แรงมากนะนี่อันตรายแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นี่แหละครับ lifeguard ของเรานะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ทุกคน ก็เอาคลิปดีๆนะครับ มาฝากทุกคนนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวทะเลนะครับ แล้วก็เจอลมแรงนะครับ ลมแรงแต่ว่าไม่มีฝนนะครับ ทุกคนไม่มีฝนเลยนะสังเกตที่ข้างหลังนะครับ ฟ้าคือฟ้า แดดแรงนะครับ แดดแรงมากนะครับ แล้วก็ น้ำทะเลก็คลื่นสวยมากนะครับ แต่ว่าลมแรงนิดนึงนะครับ ลมจะแรงครับ ลมแรงครับ แล้วก็ทำให้คลื่นทำให้มีคลื่นนะครับ มีคลื่นลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับบางทีเด็กๆครับ เด็กๆลงไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทันระวังนะครับ ผู้หญิงที่ไม่มีแรงต้านคลื่นอะไรประมาณนี้นะครับ lifeguard เขาก็เอาธงแดงมาติดให้พวกนักท่องเที่ยวระวังตัวนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ